โอเคครับทุกคนเนื่องจากไฟล์มีปัญหาอีกแล้วนะครับ เอ่อใช่ผมก็ได้ไปแอบเล่นเรียกว่าหลังไมค์ดีกว่า จนผมก็ได้ฟาร์มของนู่นฟาร์มของนี่จนตอนนี้ก็เราก็เจอหินย้อยหลังจากตามหากันมามากสาม อี พี ซึ่งกว่าผมจะหาเจอได้ผมต้องผ่านหลาย biome ผ่านนู่นผ่านนี่ไอ pickaxe นี่ไอ pickaxe อันที่สามนะครับ โอ้มันจะสักขีดเลยฮะ แต่เนื่องจากตอนนี้นะครับผมลืมทางกลับบ้านไปแล้วนะทางเดียวเท่านั้นที่เราจะกลับบ้านที่ผมนึกออกตอนนี้ คือหาวิธี เออ ดีเว้ยพูดยังไม่ทันขาดคำก็ได้ตายสมใจ โอเคครับ หมดวันที่เก้าไปเพียงเท่านี้นะครับ นอนต่อไป โอเค อ๋อใช่หน้าปกคลิปที่แล้วยังไม่ได้เคลียร์เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บ silk touch looting แล้วก็อีกหลายอย่าง ถามว่าทำไมผมได้แท่งใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นะ ใช่ ผมเสี่ยงชีวิตตัวเองหนึ่งชีวิตเพื่อแลกมันมา แต่ ไม่เป็นไร ผมว่าเรารีบ craft ที่ปั๊มลาวาและรีบสร้างประตู Nether เพื่อไป Nether ไวๆดีกว่า เพราะหลังจากที่เราไป The End แล้ว เอ่อ อย่างน้อยๆเราก็จะได้จบ การทำอย่างนี้ซะเพราะเรื่องการทำแบบนี้ก็ถ้าผมต้องตัดต่อลงคลิปเป็นเวลานะฮะผมรู้สึกดีมาก ก็นั่นแหละปัญหา เพราะว่าผมรู้สึกดีเกินไป เพราะรู้สึกชีวิตมันหวาเหว่เหวหวา อ่าไหนดูสิเอ่อเดี๋ยวฝากน้ำไว้แถวนี้ก่อนดีกว่า ถึงแม้มันจะสามารถเทให้มันหายไปได้เลยจะฝากไว้แถวนี้ดีกว่า ต่อไปครับ เราจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ เห็นไหมครับ ที่ใครๆก็รู้กันหมดแล้ว ที่ปั๊มลาวาโอเคใกล้เสร็จละ ครับใส่ดูครับ โอเค เดี๋ยวเรารีบหาบล็อกอะไรมาอุดไว้ก่อนที่มันจะโอเค โอเคครับหยดแบบนี้แปลว่าได้ผลนะครับ โอเคไปทำไงต่อดีชีวิตเรา อ๋อใช่นึกออกแล้ว เราจะทำสิ่งที่เรียกบ้านกันนะครับ ไปทำบ้านกันดีกว่า ซึ่งจริงๆผมก็จะสร้างบ้านตั้งแต่ อี พี สามนี่แหละแต่รอมา อี พี ห้าเลยตอนเนี้ย โอเครีบไปตัดไม้ดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้ทุกคนเบื่อไปซะก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงประกอบดังๆในตอนนี้แล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้แล้วก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ลาวาเราได้ที่พอดีครับ เดี๋ยวเราหาที่วางทำเลบอกๆจะได้สร้างประตู Nether ไป Nether ไปหาไอ้พวก Blaze และกำจัดพวกมันโอเควางกลางน้ำแบบนี้ไม่ได้แฮะ โอเค เดี๋ยวผมมาไว้แถวๆนั้นดีกว่า มันจะได้สร้างง่ายหน่อยเวลามีทราย โอ้ ง่ายต่อ เอ่อ เดี๋ยวเราเก็บผลผลิตตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่า โอเค เราได้เยอะกว่านี้เนี่ย เบิ่มเบิ่มคือลือคือลือแล้วจากผมคอมผมแรงมากนะครับ ผมก็เลยสามารถปรับ Random Tick Speed ได้เยอะกว่านี้ แต่ผมปรับแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป ถึงแม้ทุกวันนี้มันจะง่ายง่ายเกินไปอยู่แล้วก็ โอเค ปลูกแค่นี้ก่อนนะครับ เรากินเท่าที่กินได้นะครับ เราไม่โลภนะครับ เอ่อ โอเค เก็บเมล็ดที่เหลือไว้ในกล่อง โอเคครับ เดี๋ยว อ่า ช่างเถอะ ไปครับ ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิ โอเค เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะสร้างฐานบ้านให้มันดูสมประกอบกว่านี้ก่อน โอ เค ไหนดูซิ เอาไม้มาโป๊ะโป๊ะโป๊ะต่อไป อ่า โอ โอเค โอเค น่าจะพอใช้ได้เลยเราวางให้มันดูสมประกอบกว่านี้ก่อน เราจะได้ทำอะไรได้ง่ายกว่านี้อ้อใช่ผมจะสปอย อี พี หน้าไปเลยดีกว่า อี พี หน้านะครับเราจะทำสิ่งที่เรียกว่าทางขึ้นบ้าน ซึ่งทางขึ้นบ้านนี้นะครับจะทำง่ายมันต้องใช้สิ่งสิ่งนั้นซึ่งคนที่เล่น มายคราฟ เก่งหน่อยจะรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร ซึ่งเชื่อสิ ทุกคนน่าจะรู้แหละ อ้าวไม่รู้เหรอ ได้จะบอกคุณเองว่ามันคืออะไร สิ่งสิ่งนั้นมันเอาไว้สามตัดหินได้โดยที่ต่อให้คุณมีหินก้อนเดียวคุณก็สามารถคราฟบันไดได้หนึ่งอัน แต่ยังไงเถอะ เรา รีบสร้างบ้านมันเสร็จๆไปดีกว่า แต่เดี๋ยวเรา ไงดีวะ เดี๋ยวเราทำสแลบไปก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราจะขึ้นแค่โครงบ้านให้มันพออยู่ได้ก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเป็นไงก็ค่อยว่ากัน และเนื่องจากนะครับทุกคลิปนะครับมันจะมีคนมาแย่งเม้นแรกตลอด ซึ่งช่องผมเนี่ยเม้นแรกก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย รู้ไหมว่าคนคนนั้นคือใครใช่แล้วครับคนคนนั้นคือพีที่ถูกกล่าวถึงครั้งแรกเมื่อ อี พี สี่ หรือเปล่าใช่ก็ อี พี สี่แหละ ซึ่ง นะครับคนคนนี้นะครับเขาก็จะมาแย่งเม้นแรกของคุณผู้ชมตลอดครับถ้าคุณผู้ชมดูมาถึงตอนนี้นะครับ รีบกดพอดวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ไปแย่งเม้นแรกจากเขาซะก็จะเจ็บใจมากเลย แต่ เดี๋ยวเรารีบสร้างบ้านให้เสร็จดีกว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นบ่ายสองโมงในเกมแล้วแหละ โอเครีบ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  โอ เค ไหนดูซิมันเป็นร่างหรือยัง มาโอเคเดี๋ยวเราแต่งของเล็กๆน้อยๆนะครับ เออที่ได้วะอ่าโอเคจะพอได้แล้วล่ะครับ โอเคก็น่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง ตอนนี้มันก็ใกล้มืด เต็มทีแล้วเดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวเก็บของไว้ก่อนดีกว่า เก็บของที่มันสำคัญสำคัญไว้ โอเคซ่อมธนู โอเค เดี๋ยวเราเอาลาวาไปเผาเหล็กก่อนดีกว่า ไปครับ เดี๋ยวดูซิลาวาได้ที่หรือยัง โอเคยังครับ เห็นไหมลาวาเนี่ยมันใช้ไปกับดักได้ด้วยนะ เออ ใช่ เดี๋ยว อี พี นี้ถ้าเป็น อี พี ห้า เออ ใช่ อี พี นี้ต้องเป็น อี พี ห้า โอเค เดี๋ยวสัก อี พี เจ็ด เดี๋ยวเราจะเอาลาวาไปทำกับดักไว้ดัก monster ดีกว่า โอ้ย ตรงนี้มันหมดปัญญาจะตัดแล้ว ต้องตัดยังไงต่อวะเนี่ย อ่า ใช่เหอะ ไปครับ ไป ตัดไปครับ ตัดเท่าที่ตัดได้นะครับ โอ้ โอเค โอเค ได้ละ ได้ละ เดี๋ยวผมว่าเราต้องไปทำบ้านต่อ เดี๋ยวเราปูเท่าที่ปูได้ไว้ก่อนดีกว่านะครับ อู้ ได้ทีแล้ว เดี๋ยวนะ เราจะเอาไปทำอะไรดี โอเค เดี๋ยวเราเอาไปทำฐานประตูเนเธอร์ให้มันเสร็จ ดูดีกว่านี้ก่อนดีกว่า โอ้ โอเค ท่านผู้ชมเห็นรูปเห็นร่างหรือยัง เออ ใช่ ไม่เห็นก็ดีแล้ว เพราะตัวนี้มันก็ไม่เห็นเหมือนกัน เรามีถ่านเยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้คิดจะเอาไปทำทอชหรอก โอเค อัดเสียงทีไรหมานี่ก็ชอบเห่าตลอดนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก เนื่องจากนะครับ ช่วงนี้ผมเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ โรคที่ผมเป็นบ่อยที่สุดในชีวิตนะครับ โรคนี้เป็น เอ่อ โรคที่เรียกบ้านๆว่า เอ่อ โรคต่อมทอนซิลโตนะครับ ไอ้นี่คือภาษาบ้านนะ บอกก่อนนี่คือภาษาบ้านนะ บ้านสุดละ ซึ่งไอ้โรคที่มันทำให้มันเหมือนอาการหวัดนะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ ไอ้ต่อมทอนซิลที่อยู่ในปากคุณเนี่ย ยิ่งแข็งแรงมันจะยิ่งป่วยบ่อยมากเท่านั้นนะครับ และแน่นอนผมแข็งแรงมากผมเลยเป็นบ่อยมาก โอเคครับ ผมว่าเดี๋ยวเราทำบ้านให้มันดีก่อนดีไหมอะ เดี๋ยวลองดูก่อนนอนได้ยัง โอเคยัง เดี๋ยวเราทำบ้านให้มันดีกว่านี้ก่อน แล้วค่อย อ่า แล้วค่อย โอ้ย ทำไงดีเนี่ย อ่า โอ้ย อยู่ดีลืมครับโถ่เว้ย โอเคแบบนี้ ไปครับ ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อน โอเค ตอนนี้จะนอนได้แล้วแต่ยังก่อน เดี๋ยวเราทำให้มันเสร็จดีกว่า โอเค เสร็จแล้วครับ นอนครับ จบ อี พี